ใครไม่มองเธอผิดสิ่งที่เธอคิดไม่มีใครเห็นและเข้าใจ ถึงแม้ว่าใครจะยังไง ถึงแม้ว่าใครต่อใครไม่ให้โอกาสในวันที่แพ้และเธอทำพลาด เธอไม่เคย อยากจะขอให้เธอเข้าใจเอาต่อให้ใครไม่รัก ต่อให้ใครไม่สน แต่อยากจะขอให้เธออดทนไม่ต้องไปหวั่นไหว ต่อให้ดาวบนฟ้า ต่อให้คนทั้งโลก ไม่เข้าใจแต่รู้ไว้อย่างได้ไหมว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันรู้ว่าเธอพยายาม และรู้ว่าเธอนั้นทำด้วยความตั้งใจ สิ่งที่เธอคิดนั้นช่างยิ่งใหญ่ ได้ยินไหม และอยากจะขอให้เธอเข้าใจว่าต่อให้ใครไม่รัก ต่อให้ใครไม่สน แต่อยากจะขอให้เธออดทนไม่ต้องไปหวั่นไหว ต่อให้ดาวบนฟ้า ต่อให้คนทั้งโลกไม่เข้าใจแต่รู้ไว้อย่างได้ไหมว่าฉันนั้นรักเธอ Oh yeah
เข้ามาใกล้ๆก็ได้นะเพื่อน
อะไรนะ
เข้ามาใกล้ๆก็ได้
โอเค
ไม่รังเกียจเราหรือเปล่าเนี่ยจะบอกรักไง
เริ่มร้องเพลงเริ่มเขินแล้วทีนี้ Yeah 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 เอากันเร็วไม่รัก ต่อให้ใครไม่สน แต่อยากจะขอให้เธออดทนไม่ต้องไปหวั่นไหว ต่อให้ดาวบนฟ้า ต่อให้คนทั้งโลกไม่เข้าใจแต่รู้ไว้อย่างได้ไหมพวกเขานั้นรักแก ต่อให้ใคร แต่อยากจะขอให้เธออดทนไม่ต้องไปหวั่นไหว ต่อให้ดาวบนฟ้า ต่อให้คนทั้งโลก ไม่เข้าใจแต่รู้ไว้อย่างได้ไหมว่าฉันนั้นรักเธอ โอ้
ต่อให้ใครมาสอน
หมดแรง
แต่อยากจะขอให้เธออดทนไม่ว่าจาก ไหน ต่อให้ดาว
หมดฟ้า ต่อให้คนทั้งโลก
ต่อให้คน ไม่
เข้าใจ
แต่รู้ไว้แค่อย่างได้ไหมเราก็รักนายเหมือนกันเพื่อน
ครับผม เย่เย่ นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับผมที่ผมเริ่มร้องเพลงแล้วไม่ค่อยกล้ามองหน้า มันเกิดปฏิกิริยาเคมีอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
ดูเพลงที่เลือกให้ผมสิครับต่อให้ใครไม่รัก ฟังดูเหมือนผมน่ารังเกียจมากเลยครับ แม้แต่คนร้องก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้เลยครับ
ไม่คือว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ว่าต้องรู้จักไงแล้วก็รู้ว่าเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ไหมครับแล้วเป็นคนยังไง
ฮะเอาคือนายก็เป็นคนที่ต้องเข้าใจ แล้วทุกวันนี้เราก็เข้าใจแล้ว
อ่ะเคลียร์ก่อนว่าเป็นคนยังไง
ฮะ เป็นคนที่ พูด แล้วเราสะดุ้งทุกครั้ง
สะดุ้งนี่มันดีหรือไม่ดี
เหมือนเอาอะไรมาแรงอะไรมาทิ่มหลังไม่รู้
แทงข้างหลังทะลุหัวใจเลย
ฮะอะไรนะ <laughs> ถึงลำไส้ใหญ่ไหม
โอเคถือว่าชมแล้วกันนะ
ครับนั่นแหละแต่ว่าคือทุกวันนี้คือ เราก็เข้าใจนายมากขึ้นแล้วก็หวังว่านายจะเข้าใจเราเหมือนกัน มาเพลงต่อไปดีกว่า
พูดเรื่องของมันเลย
เพลงนี้เนี่ยคือว่าเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่มีทั้งแฟนคลับบ้านแม็คใช่ไหมครับผมหลายๆบ้านเลยบ้านทีด้วยแม็คซอนทีนิกรุ่น68ทุกคนเลยเนี่ยคือว่า คือนึกถึงแฟนคลับแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็มีทั้งหลายๆกลุ่มเนาะมีแฟนคลับผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็แฟนคลับวัยรุ่นแต่คือเพลงนี้เป็นเพลงที่แม็คใช้ร้องเพื่อ อยากจะ หมายถึงว่าเอาใจทุกๆคนอย่างเงี้ยครับผมสำหรับโดยเฉพาะผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเวลาทุกครั้งที่แม็คร้องคาราโอเกะนะครับผม ฮะ
ไม่มีใครยอมรับนะครับ
ผู้ใหญ่ที่หน้าเด็กทุกคน นะครับผมแม็คเลยอยากจะเอาเพลงนี้มาฝาก วันนี้นายไปพักได้เผื่อนายอยากจะแต่งองค์ทรงเครื่อง
เชิญครับ
ครับผม